สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิผัดไก่ใส่ถั่วลันเตาจ้ะ น้ำมันใส่ กระเทียมใส่ หอมใหญ่ใส่ หอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ไก่เรา เสร็จแล้วไก่ใส่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ถั่วลันเตาของเฮาจ้ะ เป็นถั่วลันเตาที่แช่แข็ง อันนี้สิปรุงจ้ะพี่น้อง ซอสฝาดำ ซอสหอยนางรม เติมน้ำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาช้อนมาพี่น้อง <laughs> ลืมเอาช้อนมาตักอัน โอเค เอาตักผงรสดี ผงรสดีจ้ะ โอเค นี่ก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดไก่ใส่ถั่วลันเตาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้องจ้า พอให้มันมุมมื้อมุมเว็น แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมจ้ะ ผัดไก่ใส่ถั่วลันเตา พอเขาสุกแล้วก็ปิดไฟ ใช้ได้ เฮาบ่ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง พี่น้องผัดเองมักใส่น้ำตาลก็ใส่ลงไปจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ ผัดไก่ใส่ถั่วลันเตาจ้ะ